ทำใครไม่ทำมาทำคนอย่างกูเฮ้ย มึงเจอกูแน่
เมื่อเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ
วันนี้ถ้าผมเจ็บทุกคนต้องเจ็บพร้อมผมพวกเรา บุกไปเฮ้ย
ขึ้นชื่อว่าเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
เนี่ย
ถ้ามึงแน่จริงอะกับกูในที่แคบไหมฮะ
ลุมเลยดีกว่า
กับศึกยำใหญ่รุมกันให้เละ
พวกมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายไอ้สัตว์ ตัวตัวดิมา
เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ วันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงตรงทางช่องวัน 31 และดูย้อนหลังออนไลน์ได้ที่ YouTube Joker Family ทุกวันจันทร์นะครับ